สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม เช้าวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆ จะมาแนะนำให้พี่น้องสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกกรีดยางอยู่นะครับ หรือกรีดมาได้สักพักแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ามันขัดๆ รู้สึกว่ามันไม่เวลากรีดยางแล้วมันรู้สึกมันไม่ถนัดมือหรือไม่ลื่นไหลนะครับ พี่น้องครับ รู้สึกมันจะเวลาอยากจะซอยมีดให้ได้อย่างคนอื่นเขามันก็รู้สึกขัดๆนะครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆ มาแนะนำให้พี่น้องนะครับผมเป็นเทคนิคการซอยมีดนี่แหละครับ พี่น้องครับ เป็นวิธีการจับและก็วิธีการออกแรงดึงออกแรงซอยว่าจะทำยังไงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เบาแรงและก็การกรีดยางของพี่น้องได้ smooth ขึ้นนะครับผมมาดูกันครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ พี่น้องครับพี่น้องครับคือถ้าพี่น้องใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องจะรู้สึกว่ามันการซอยมีดของพี่น้องมันจะ smooth ขึ้นนะครับผมนะครับหน้ายางของเราก็เรียบเนียนนะครับ ถึงท่อน้ำยางน้ำยางก็ไหลดี <coughs> นะครับพี่น้อง มือขวาเรานะครับ พี่น้องครับ เป็นตัวหลักที่ใช้ในการออกแรงดึงออกแรงกระตุกนะครับ พี่น้องครับ แต่มือขวาของเราเป็นตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมคือออกแรงช่วยดึงช่วยนะครับ ดึงช่วยแล้วก็พยายามให้ไปด้วยกันกับมือขวานะครับ ให้ไปพร้อมๆกันดึงไปพร้อมกันนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการขัดแย้งกันนะครับ พี่น้องระหว่างมือซ้ายกับมือขวานะครับ แล้วการซอยมีดของเรามันก็จะ smooth ขึ้นเบาแรงขึ้นนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม รู้สึกจะเจ็บคอนะครับพี่น้องครับก็เจ็บคอมาหลายวันแล้วครับ อย่างเวลาเราจิกหัวนะครับพี่น้องครับ มือซ้ายของเรานี่ก็ช่วยในการจิกนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ เวลาเราดึงจิกแล้วมันจะไม่เลยนะครับไม่เข้าแก่นนะครับเพราะว่ามือซ้ายเราสามารถควบคุมได้นะครับ นี่นะครับมือซ้ายกับมือขวาเราไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นนะ นะครับดูอีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นะครับ ดูครับพี่น้องครับขี้เส้นที่ได้ ก็กำลังพอดีพอดีนะครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะครับ ทำแบบนี้ถึงท่อน้ำยางแน่นอนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ ผมว่า มันจะง่ายกว่า เราจะ ออกแรงแค่มือขวามือเดียวนะครับพี่น้องครับ ทำให้มือขวาของเราเบาแรงแล้วก็ นะครับ ทำให้มือขวาของเราเบาแรงนะครับพี่น้อง หนึ่ง สองก็คือ ทำให้การกรีดของเรามัน smooth ขึ้นนะครับพี่น้องครับ มันก็จะทำให้เรา รู้สึกมีความสุขกับการกรีดยางนะครับพี่น้อง แต่ถ้าวันไหนพี่น้องกรีด แล้วมันสะดุด แบบ ไม่ได้ดั่งใจนะครับพี่น้องครับ มันจะทำให้การกรีดยางของพี่น้อง รู้สึกว่าน่าเบื่อนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูนี่สำหรับต้นนี้ต้นเล็กนะครับผม <coughs> ต้นนี้ต้นเล็กนะครับพี่น้องครับ ต้นเล็กแล้วก็ซอยถี่ๆหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นต้นเล็กเหมือนกันนะครับ หน้าสูงหน่อยนะครับพี่น้อง ครับเวลาเราจิกหัวแล้วก็ มือซ้ายเรา มีต้นเล็กนะครับพี่น้องครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับผม อย่าลืมนะครับพี่น้องครับซ้ายกับขวาไปด้วยกันนะครับไปพร้อมกันนะครับ ออกแรงเสริมกันนะครับพี่น้อง ผมว่าเทคนิคนี้นะครับพี่น้องครับ <coughs> มันทำให้เราเบาแรงขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเจอหน้ายางแข็งๆนะครับ เราจะใช้แค่มือขวาเป็นตัวออกแรงอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่ามันจะทำให้ข้อมือเราปวดนะครับ หรือบางทีปวดไปทั้งแขนเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ คือยังไงมันก็มือขวาเราก็เป็นผู้นำนะครับ เป็นผู้ออกแรงหลักนะครับ พี่น้องครับ สำหรับมือซ้ายเราก็ออกแรงเสริมนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปดึงแรงขนาดที่จะต้องว่า มันจะเหมือนเป็นการดึงกระชากเกินไปนะครับ พี่น้องครับ คือซ้ายแค่เป็นตัวเสริมแรงนะครับ พี่น้องไม่ได้เป็นตัวออกแรงหลักเหมือนมือขวานะครับ แต่ต้องเสริมแรงแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะครับ พี่น้องครับ มันถึงจะทำให้การกรีดยางของพี่น้องมันดู smooth ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนึงนะครับ พี่น้องครับ ก็นี่แหละครับ คืออย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับ ซ้ายกับขวาช่วยเสริมแรงกันนะครับ ในเวลาการ ซอยเราก็สามารถ ซอยถี่ซอยห่างได้ตามต้องการนะครับพี่น้องครับ แล้วอย่างจับนี้เราจับชิดก็ได้นะครับพี่น้องครับ จะจับแบบ นี้นะ จะจับแบบชิด นะครับจับแบบชิดหรือว่าจะจับห่างก็ได้นะครับพี่น้องครับ แต่ยังไงก็ต้องอย่าลืมหลักการนะครับคือซ้ายกับขวาต้องไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับ นะครับ ถึงท่อน้ำยางตลอดหน้านะครับพี่น้องครับ น้ำยางก็ไหลดีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูอีกสักต้นสองต้นนะครับพี่น้องครับ กรีดยางแล้วก็ ต้อง รู้จักสังเกตนะครับ สังเกต ว่าเวลาเรากรีดแล้วมัน มีปัญหาตรงไหนนะครับพี่น้องครับ ก็พยายามหาวิธีที่จะทำให้การกรีดยางของตัวเองมันง่ายขึ้นนะครับพี่น้อง และวันนี้ผมก็มีวิธี ดีๆมาแนะนำ <coughs> วันนี้ ขออภัยครับพี่น้อง วันนี้ก็มีวิธีดีๆมาแนะนำพี่น้องนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นสองต้นนะครับผม นี่ก็เป็นยางหน้าสูงนะครับ เดี๋ยวจะกรีดให้พี่น้องดูอีกสักต้นสองต้นนะครับผม นี่ก็ยางหน้าสูงเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณ คางนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับซ้ายกับขวาไปด้วยกันนะครับออกแรงเสริมกันนะครับพี่น้อง อันดับแรกก็คือจิกหัวนะครับเรา จะ จับให้ ไอ้ซ้ายขึ้นมาข้างบนหน่อยนะครับ ครับ ครับ ก็ซ้ายกับขวาก็ไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ออกแรงเสริมกัน ให้ขวาเป็นตัว ออกแรงหลักนะครับ เป็นตัวดึงตัวกระตุก ตวัดอะไรก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะครับ พี่น้องครับ ส่วนซ้ายจะเป็นตัวที่คอยเสริมนะครับ คอยช่วยแรงหนุนอีกทีนึงนะครับผม ครับ พอดีช่วงนี้มี ตายางนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลย ต้องหลบกันนิดนึงนะครับ ก็ออกดีครับพี่น้องครับ ไหลดีมากๆเลยยาง ครับพี่น้องครับ ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เวลา พี่น้องกรีดยางก็ต้อง อย่าลืมเทคนิคที่ผมแนะนำไปนะครับ ผมว่า เชื่อว่าถ้าพี่น้อง ทำได้แล้วนะครับ ฝึกจนมีความชำนาญ นะครับ ผมว่ามันไม่ต้องฝึกอะไรมากนะครับ พี่น้องครับ เพียงแค่เรา ออกแรง เสริมกันนะครับ คือดึงมือซ้ายมือขวาดึงไปพร้อมๆกันนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการสะดุดหรือการขัดแย้งกันระหว่างซ้ายกับขวานะครับทำให้ เกิดปัญหานะครับ เกิดการสะดุดเวลาเรากรีดยาง ถ้า ซ้ายกับขวามันไม่ไปพร้อมกัน มัน มีโอกาสที่ ทำให้ ปลายมีดของเรามันแกว่งได้นะครับ แล้วก็จะทำให้มันบาดหน้ายางได้ง่ายๆนะครับผม แต่ถ้าซ้ายกับขวาดึงไปพร้อมกัน มันจะทำให้การซอยของเรามันจะ ไปในเส้นตรงนะครับพี่น้องครับ ในเส้นตรง สามารถควบคุมได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างก็คือมันจะเบาแรงพี่น้องมากๆเลยนะครับ ถ้าพี่น้อง ฝึกฝนได้นะครับผม เพราะว่าผมเชื่อว่านี่มันเป็นเทคนิคดีๆที่ ควรค่าที่จะมาบอกให้พี่น้องได้รู้นะครับสำหรับ มือใหม่ที่กำลังจะ กรีดยางอยู่นะครับผม ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของคลิปได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ พี่น้อง เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม